สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนักศึกษานะคะ ก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ นิทานของคุณครูนะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เด็กๆนะคะ ไม่ควรทำตามเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะคะ จะเป็นนิทานเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปดูกันเลย
หนูจี๊ดตัวมอม
เช้าวันหนึ่งที่แสนสดใส มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าหนูจี๊ด หนูจี๊ดชอบเล่นซุกซนสนุกเฮฮา หนูจี๊ดเป็นเด็กน้อยน่ารักสดใสยิ้มแย้มล่าเริง วันนี้สมหญิงเพื่อนของหนูจี๊ดมาเที่ยวหาที่บ้าน สมหญิงเดินเข้าไปในห้องนอน แล้วเจอกับแมลงสาบ สมหญิงร้องตะโกนตกใจดังลั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมแมลงสาบเต็มเลย หนูจี๊ดในห้องของเธอมีแมลงสาบด้วย คุณครูเคยบอกว่าถ้าบ้านไหนมีแมลงสาบ แสดงว่าสกปรกแล้วนะ แมลงสาบอาจจะทำให้เกิดโรคภัยด้วยนะ เช่น อาหารที่เรากินถ้าไม่มีการปิดฝาครอบอย่างมิดชิด เวลาที่แมลงสาบมากินหรือเดินผ่าน ก็จะถ่ายลงบนอาหารนั้นด้วย พอเรากินอาหารนั้นเข้าไป เราก็จะได้รับเชื้อโรคและก็เจ็บป่วยได้ด้วยนะ
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ
เราจะต้องทำบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ เช่น ภายในบ้านมีการจัดให้เป็นระเบียบไม่รกรุงรัง และมีอากาศถ่ายเทได้ดี แสงสว่างเพียงพอ ห้องน้ำต้องสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น และที่นอนหมอนต้องนำไปตากแดดสม่ำเสมอ ส่วนห้องครัวบริเวณที่ใช้ปรุงอาหารก็ให้แยกเป็นสัดส่วน ให้สะอาดเรียบร้อย เพียงเท่านี้บ้านของเราก็จะสะอาดน่าอยู่ และทุกคนในบ้านก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยล่ะ ขอบคุณนะสมหญิง พอเพื่อนเตือน หนูจี๊ดก็รีบจัดเก็บบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
วันต่อมา
หนูจี๊ดก็ออกไปเล่นกับเพื่อน คราวนี้ตัวเลอะมอมแมม จนดึกดื่นก็ไม่ยอมอาบน้ำ เพราะอ้างว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยอาบทีเดียว จึงรีบเข้านอนโดยที่ยังไม่อาบน้ำ หนูจี๊ดไม่ยอมลุกขึ้นจากเตียง ขอนอนต่ออีกหน่อย พอสะดุ้งตื่นอีกทีก็สายเสียแล้ว รีบแต่งตัวไปโรงเรียนโดยที่ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟัน พอรถโรงเรียนมาแล้ว พอหนูจี๊ดขึ้นรถโรงเรียนมา เพื่อนก็พากันทำจมูกฟุดฟิต เอามือปิดจมูกพร้อมกับบ่นว่าเหม็นเลยอ่ะ
อุ๊ยเหม็นเหม็นเหม็นน่ะอี
ไม่มีใครอยากนั่งใกล้หนูจี๊ดเพราะได้กลิ่นเหม็นมาจากตัวหนูจี๊ดที่ไม่ยอมอาบน้ำ พอถึงโรงเรียน หนูจี๊ดก็เริ่มคันตามแขนตามขา นั่งเกาแขนเกาขาอยู่ตลอดเวลา เป็นอะไรหรอหนูจี๊ด
วันนี้ไม่มีใครเล่นกับหนูจี๊ดเลย เพราะหนูจี๊ดไม่ยอมอาบน้ำตัวเหม็นเพื่อนจึงไม่เล่นด้วย
โอ้โอโออย่าร้องไห้ไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะ แต่หนูจี๊ดควรดูแลร่างกายให้สะอาดนะ ต้องไม่ขี้เกียจอาบน้ำ ต้องอาบน้ำเป็นประจำ วันละ2เวลา เช้ากับเย็น ต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง และควรสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะ
ต่อไปนี้หนูจี๊ดจะอาบน้ำทุกวันเช้าเย็น จะไม่ยอมตัวเหม็นหัวเหม็นอีกแล้ว
พอเลิกเรียนจึงรีบกลับบ้านไปอาบน้ำสระผม
อาบน้ำสู่ซา ล้างหน้าล้างตาฟอกสบู่ถูตัว ชำระเหงื่อใคร ราดน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วเช็ดตัว อย่าให้คุณมัวสุขกายสบายใจ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูสนุกไหมคะ เด็กๆ พอจะรู้ไหมคะ ว่าทำไมเพื่อนๆ ถึงไม่เข้าใกล้หนูจี๊ดเลย ใช่แล้วค่ะ เพราะหนูจี๊ดนะคะ เวลาออกไปวิ่งเล่นข้างนอกใช่ไหมคะ ก็ทำให้เนื้อตัวมอมแมม แล้วก็ไม่ยอมอาบน้ำ ไม่ยอมสระผม เพื่อนๆ นะคะ ก็เลยไม่อยากเข้าใกล้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ อย่าทำตามหนูจี๊ดเด็ดขาดเลยนะคะ เวลาออกไปวิ่งเล่นข้างนอก เด็กๆ ต้องกลับมาอาบน้ำสระผมนะคะ เพราะข้างนอกนะคะ มีทั้งสิ่งสกปรก มีทั้งมลภาวะ จะทำให้เด็กๆนะคะ คันไปทั้งตัวเลยค่ะ ถ้าเด็กๆไม่อาบน้ำ เด็กๆต้องสัญญากับคุณครูนักศึกษาก่อนนะคะว่า ถ้าเรียนเสร็จแล้วจะต้องอาบน้ำเป็นประจำ เช้าเย็น สำหรับวันนี้คุณครูและหนูจี๊ดขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ